สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
อันนี้ขยะที่มาจากน้ำจากคลองบางนานะ มาไม่ถุงดำอย่างนี้เลยเนี่ยอย่างนี้มาหนึ่งเลี้ยวมัดเองวะ
ครับผมถุงดำก็ลอยมา
ถุงดำลอยมาอย่างนี้เลยนะ
ครับผม
โอ้โห อันนี้สิ่งที่มากับ ในคลองนะ อย่างเงี้ยมันทำให้การดูดน้ำลำบากขึ้นก็อย่าทิ้งขยะลงคลองนะล่อไปถุงดำอย่างนี้เลยโอ้โห ไม่ไหวเหมือนกันนะ อันนี้ก็ดูดจากคลองบางนาลงแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ โอ้อยู่เต็มเลยไม่ได้นอนเลยเนี่ย ที่ทีมกทมเราไม่ได้มาไม่ได้บอกล่วงหน้านะก็ไม่ได้นอนหรอกวันนี้เพราะว่าเมื่อคืนหนักมาก ขยะเยอะเหมือนกันเนี่ย น้ำไม่น้ำสูงกว่าเหรอ สูงกว่า นั่นแม่น้ำเจ้าพระยานะข้างนอก ฝั่งนู้นคือบางกระเจ้า คืนถ้าอยู่กรุงเทพก็คงได้ยินเสียงโอ้โหฝนตกหนักนะฟ้าร้อง ก็ตกมาประมาณถ้าห้าทุ่มเที่ยงคืนนะตกเยอะเลยฮะนี่แล้วเมื่อคืนนี้ถือว่าเป็น ตกเยอะแถวเขตพระนครด้านในนะสุรวงศ์เยาวราชแปดสิบมิลเลย ของนี่บางนาก็ประมาณหกสิบสาม หกสิบสี่มิลเนี่ยบางนาตกเยอะไหมเมื่อคืน อันนี้ผมอยู่ที่สถานีสูบน้ำบางนานะก็พวกเราก็ไม่นอนกันนะเมื่อคืน อยู่ยาวเลย ตกกี่โมงเมื่อคืน มันห้าทุ่มเที่ยงคืนใช่ไหม บางนาก็หนักแต่ว่าสถานการณ์เป็นไงบ้าง
ก็ยังไหว
มีท่วมไหมเมื่อคืน
เมื่อคืนบางนา แยกบางนา มีท่วมแถวสี่แยกบางนาครับ
อ๋อ
แอ่ง
ใช่เมื่อเช้าผมก็ไล่มาตั้งแต่ อ่อนนุชนะปรีดี ร้อยหนึ่งทับหนึ่งร้อยสามก็แห้งหมดแล้วไม่มีอะไรสี่แยกบางนาก็แห้งหมดแล้ว
ครับ
นะเราก็เดินเครื่องตลอด
ครับ
แต่ว่ามีปัญหาสายไฟนิดหน่อยตรงไหนอะสายไฟละลายเหรอ
ครับสายไฟละลายครับ
แต่ แล้วเรียกแจ้งเขายัง
แจ้งไปแล้วครับ
แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะบางนาแห้งก็แล้วก็จริงแล้วมีท่วมแถวสุรวงศ์บ้างแต่ก็แห้งหมดแล้วนะสุรวงศ์เยาวราชเดี๋ยวเดินไปดูหน่อย เดินได้นะ ขยะเยอะปะเนี่ย โอ้โหขยะบานเลยเนี่ย เมื่อคืนก็ลงเยอะครับ ทิ้งฝนทิ้งก็ดูนะอากาศวันนี้ก็เย็นยี่สิบสี่องศาเช้านี้ อันนี้ขยะที่มากับน้ำนี่เมื่อคืนปะเนี่ยหรือว่า นี่ขยะเมื่อไหร่เนี่ย เมื่อคืนเหรอ
เมื่อคืนครับ
โอ้ขยะก็มาเยอะนะบางนานะ สายไฟตรงไหนละลายเนี่ย
อยู่ข้างใน
เหรอ มันเดินเยอะไปเหรอ
ตรงนี้ครับ
ตรงไหนนะ แล้วแจ้งเขายัง
แจ้งไปสองสามเที่ยว
อ๋อแต่ก็ยังเดินปั๊มได้
เดินไม่ได้เดินได้
อ๋อแต่ว่าไม่ท่วมนะแต่ว่ามันมันละลายหลังจากที่ที่อ๋อสายไฟมันช็อตนิดนึง
การจัดจับ
อ๋อไฟรั่วเหรอ
มันแตะโครงครับ
อะไรนะ เฮ้ยมันเคยละลายไปแล้วหนไหมเหรอ
ใช่ครับ
แล้วแจ้งนี่ทำเองไม่ได้
เอต้องแจ้งไฟฟ้าตัดก่อนครับ
อ๋อยังไม่ตัดไฟ เอา
ไฟไม่ได้ตัด
แต่ยังไม่ตัดหาแล้วหักบาดเสียวเว้ย ต้องระวังนะเว้ย เราใช้อะไรเดินอยู่นี้
ไฮดรอลิกครับ
ไฮดรอลิกเดินอยู่
ไฮดรอลิกได้สองเครื่อง
อ้าวมันคนละสายเหรอ
ไฮดรอลิกใช้น้ำมันครับ
เราใช้น้ำมัน น้ำไม่น้ำสูงไหม
ครับตอนนี้มันต่ำครับน้ำต่ำ
อ๋อน้ำลงเปิดได้เปิดประตูไม่ได้เหรอ เฮ้ยก็ไม่ต่ำเท่าไหร่นะ เล็กกระดูกเต็มที่แล้วตอนนี้ ตรงไหนมีท่วมแจ้งมาหน่อยนะ อันนี้ดูดออกไปนะเจ้าพระยาอยู่นะครับ แต่ว่าเมื่อเช้ามาก็ไม่มีท่วมอะไรนะไล่ผมก็ไล่ไปตลอดตั้งแต่ตีสี่ ออกมาสุขุมวิทอะไรแต่ยังไม่ได้ไปเข้าแถวสุรวงศ์ อันนี้ก็ดูดจากคลองบางนาลงแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ โอ้อยู่เต็มเลยไม่ได้นอนเลยเนี่ย ที่ทีมกทมเราไม่ได้มาไม่ได้บอกล่วงหน้านะก็ไม่ได้นอนหรอกวันนี้เพราะว่าเมื่อคืนหนักมาก ขยะเยอะเหมือนกันเนี่ย น้ำไม่น้ำสูงกว่าเหรอ สูงกว่า นั่นแม่น้ำเจ้าพระยานะเรา ฝั่งนู้นคือบางกระเจ้า เท่าไหร่นะ
เก้า
หนึ่งจุดเก้า โอ้ข้างนอกก็สูงเว้ย อยู่แต่พวกเราเต็มที่ โอ้ขยะเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาตักไหม
ตัวเจียบตักมันน้ำมัน ตักไม่ได้
ใช่อีกฟากหนึ่งเป็นบางกระเจ้านะ แล้วทำไม ทำไมสายไฟถึงละลายอ่ะ ทำไมสายไฟถึงช็อต
อ่า
เดินเยอะไปเหรอหรือไง
ครับท่าน
อาทิตย์ที่แล้วมันเพิ่งช็อตไปนะ
ใช่ครับใช่
ตัวเดียวกันเหรอ
ครับผมเส้นเส้นเดียวกันครับ
อ้าว แล้วใครมาเปลี่ยนให้อ่ะ
อ่าอันนี้เราใช้สลิปต่อ
เหรอ
ต่อต่อใช้อยู่ครับผม
เฮ้ยแก้มันถาวรไปดิ เออดีนะ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาเลี้ยงลูกทีมงานหน่อย ตรงไหนมีน้ำท่วมแจ้งเข้ามานะแต่เมื่อเช้าไล่มาก็ดูเคลียร์หมดแล้ว ตอนเช็คไปที่ศูนย์น้ำท่วมก็ลงหมดแล้วจะมีท่วมที่สุรวงศ์บรรทัดทองก็ตีหนึ่งนะเที่ยงคืนตีหนึ่งแต่ว่าลงหมดแล้วเยาวราช เพราะเมื่อวานลงเยอะ เมื่อคืนนี้ถ้าใครนอนก็คงได้ยินเสียงฟ้าร้องหนักเลยนะ ผมก็เช็คอยู่มาเที่ยงคืน แล้วดูดูสถานการณ์อยู่โอ้นี่เป็นอนุสาวรีย์แล้วขยะนี้ อันนี้ขยะที่มาจากน้ำจากคลองบางนานะ มาไม่ถุงดำอย่างนี้เลยเนี่ยอย่างนี้มาหนึ่งเลี้ยวมัดเองวะ
ครับผมถุงดำก็ลอยมา
ถุงดำลอยมาอย่างนี้เลยนะ
ครับผม
โอ้โห อันนี้สิ่งที่มากับ ในคลองนะ อย่างเงี้ยมันทำให้การดูดน้ำลำบากขึ้นก็อย่าทิ้งขยะลงคลองนะล่อไปถุงดำอย่างนี้เลยโอ้โห ไม่ไหวเหมือนกันนะอย่างนี้ไปบ้างพวกเรา ได้นอนยัง
ครับ
หนักไหมเมื่อคืน
ครับครับ
กี่โมงหนัก
แต่ห้าแต่ห้าประมาณ
ทำเราทำหน้าที่อะไรเป็นหลัก
สูบน้ำแล้วก็เดินไปกินขยะตักขยะข้างหน้า
เก็บขยะใช่ไหมเยอะไหม
เยอะครับ
นี่คือหลักฐานของการไม่ได้นอนเนี่ย พออันนี้สองขวด โอเคออกเวรกี่โมงครับ
เก้า
เนี่ยดูก่อนนะเออ แต่ไม่น่ามีฝนเข้ามาแล้วมั้งเช้านี้
ครับผม
มีฝนไหม
ครับ
เช้านี้ไม่ไม่
แล้วไอ้แถว เจ้าพระยาไล่มาเป็นไงเครื่องสถานีสูบน้ำ เรียบร้อยดี
ครับผมครับ
เชิดเพิ่งกลับไปเหรอ
ครับผม
เมื่อคืนไม่นอนแหละโอ้โหเมื่อคืนนี่แบบ
เขาน่าจะลืมล็อกบ้าน
อะไรนะ
เขาลืมล็อกบ้าน
ฮะ
เขาลืมล็อกบ้านครับ
อ๋อ
กลับไปล็อกบ้าน
โอเคอ่ะงั้นก็เดี๋ยวรีบซ่อมสายไฟซะ
ครับผมตอนนี้คือรอการไฟฟ้ามา
นะ ตัดไฟก่อนเอ้าไฟยังเดินอยู่ก็ระวังนะ
ครับ
ไม่รู้มันจะรั่วมาโดนไหลบ้างเออ แจ้งกันแล้วนะ
แจ้งเขาแล้วครับ
โอเค
ตอนนี้อุปกรณ์ก็เตรียมเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วครับรอรอตัด
อ้าว ก็ต้องรีบแต่ว่าก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะว่า น้ำไม่ได้ท่วมอะไรนะก็ระบายได้ใช้ปั๊มไฮดรอลิกที่ใช้ดีเซลเดินก่อน ส่วนไฟฟ้าเมื่อคืนมันคงเดินมากจนกระทั่งไฟสายไฟหลอมละลาย โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปไล่งานก่อนนะ วันนี้อากาศก็เริ่มเย็นสบายแล้ว ยี่สิบสี่จุดห้า องศานะ ฝนอาจจะเป็นฝนไล่หนาว ฝนไล่เอ้ยไม่ใช่ฝนรับลมหนาวนะนี่คลองบางนานะ เมื่อเช้าไล่ดูร้อยหนึ่งทับหนึ่งก็เป็นห่วงอยู่ก็พ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าไม่ท่วมแต่ว่าเมื่อเข้าใจว่าที่พระประแดงท่วมมากนะ ที่แถวสมุทรสมุทรปราการเนาะท่วมเยอะก็แม่ค้าบอกว่ามาแล้วโอ้โหท่วมเฮ้ยแบริ่งท่วมไหมเนี่ย เมื่อเช้าไปก็ไม่เห็นนะอืม โอเค ธรรมวุฒิก็ไม่ท่วมนะครับงั้นผมว่าสถานการณ์ก็คงไม่ได้มีอะไรได้เป็นห่วงละ ก็เดี๋ยวเช้านี้มีอะไรเพิ่มเติมรายงานให้อีกทีนะ โอเค ขอบคุณนะ พักผ่อนนะครับพวกเราเต็มที่นะโอเคขอบคุณมากเลยอันนี้ก็มาไม่ได้บอกล่วงหน้าหรอก แวะมาเพราะรู้ว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยของบางนาท่านฝนตกบางนาตรงนี้คือหัวใจในการสู้เลยโอเคขอบคุณมากทุกคนเต็มที่ครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวมีอะไรจะรายงานเพิ่มนะ ตรงไหนน้ำท่วมก็แจ้งเข้ามาได้นะครับจะได้ให้เข้าไปดูโอเคขอบคุณทุกคนนะ